สำหรับพิธีกรรมภายในงานสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ได้ร่วมกันกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย และได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ทั้งยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมตามหลักวิชา ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย เพื่อกลั่นกาย วาจา ใจให้ผ่องใส รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ ก่อนที่กัลยาณมิตร อำคา สะทองเทียน จะได้จุดเทียนหน้าแท่นผู้วายชน จากนั้นได้ร่วมกันประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า อาราธนาพระปริตร ส่วนคณะสงฆ์ร่วมกันสวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพผู้มีบุญก็ได้ประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุล อุทิศส่วนกุศล ให้แก่บรรพบุรุษและหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และยังเป็นการแสดงออก ถึงความกตัญญูกตเวทิตาต่อผู้วายชนอีกด้วย จากนั้นสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และถวายกองบุญต่างๆ แด่พระภิกษุสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา เพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมี สำหรับการจัดพิธีบุพเปตพลีในทุกวันพระ ทางวัดพระธรรมกายเดนมาร์กต้องการให้สาธุชนทุกท่าน มีโอกาสหันกลับมาทบทวนการทำความดี โดยการทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา เพื่อรักษากาย วาจา ใจ ให้บริสุทธิ์มากขึ้นเป็นพิเศษในวันพระ ผ่านการแสดงออกเป็นรูปธรรม ด้วยการถืออุโบสถศีล หรือศีลแปด จากวันปกติถือศีลห้า ทั้งยังน้อมบุญนี้อุทิศให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วอีกด้วยค่ะ